มาแล้วค่ะวันนี้น้องมดจะพามาดูการเดินขบวนไทยตะนาวศรีแล้วก็งานประเพณีกินข้าวห่อกะเหรี่ยงชาวสวนผึ้งค่ะมีหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะคะเดินขบวนยาวเลยค่ะอันนี้จะมีทุกเชื้อชาติเลยนะคะที่อาศัยอยู่ในสวนผึ้งมาเดินร่วมขบวนค่ะส่วนน้องมดเองก็มาดูการเดินขบวนนะคะเจอน้องๆ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะผู้ที่มาเดินขบวนนะคะก็จะมีหน่วยงานนักเรียนแล้วก็คนในชุมชนค่ะทุกคนนะคะก็จะแต่งตัวตามเอกลักษณ์แล้วก็เชื้อชาติของแต่ละหมู่บ้านนั้นๆค่ะซึ่งปีละครั้งนะคะถึงจะได้เห็นกันทีค่ะชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะระหว่างที่น้องมดดูขบวนอยู่นะคะเจอแต่พี่ๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี น้องๆ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยค่ะรู้จักน้องมดกันหมดเลยที่นี่นะคะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะมีแต่ผู้คนน่ารักแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะบรรยากาศก็ดีด้วยค่ะน้องมดก็มาร่วมถ่ายกับท่านนายกเปียกด้วยค่ะไทยยวนนะคะขบวนก็จะยาวเลยค่ะแต่ละหมู่บ้านก็จะแต่งตัวเอกลักษณ์ของตัวเองเลยค่ะและเดือนนี้นะคะเป็นเดือนสิงหาค่ะก็เป็นประเพณีกินข้าวห่อของชาวกะเหรี่ยงอำเภอสวนผึ้งด้วยและพี่ๆท่านไหนนะคะที่ได้มาเที่ยวเดือนนี้นะคะก็จะได้เห็นประเพณีกินข้าวห่อของกะเหรี่ยงด้วยหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งนะคะจัดขึ้นในเดือนสิงหาค่ะและมาร่วมถ่ายกับท่านนายกบอยแล้วก็ท่านรองค่ะและนี่ก็จะเป็นไทยเชื้อสายจีนค่ะสวยๆกันทุกคนเลยนะคะเดินไปทางไหนก็เจอแต่พี่ๆน้องๆ
ค่ะ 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 คะ
เอฟ ซี นะคะมีทุกรุ่นทุกวัยเลยค่ะและวันนี้นะคะน้องมดก็แต่งตัวเข้าตรีมด้วยค่ะส่วนตากล้องก็ใส่เสื้อกะเหรี่ยงมาด้วยค่ะน้องมดเองนะคะก็เป็นทั้งกะเหรี่ยงปากกยอแล้วก็โพรงสามารถสื่อสารพูดได้ทั้งสองภาษาเลยนะคะงานไทยตะนาวศรีปีนี้นะคะก็ยิ่งใหญ่เลยค่ะมีสินค้ามาด้วยและน้องมดก็เจอน้อง
ค่ะ คะ
เอฟ ซี สองคนนี้นะคะวิ่งเข้ามาก่อนเลยค่ะน่ารักจริงๆ เอฟ ซี เหนียวแน่นเลยนะคะแล้ววันนี้น้องมดก็นัดเจอกับครูโอด้วยค่ะเอาครีมไฮยากับวิซีซองมาให้ครูโอนะคะสองตัวนี้น้องมดใช้คู่กันตลอดค่ะเดี๋ยวน้องมดจะไปเดินในงานกันหน่อยนะคะว้าวเจอ
คะ
เอฟ ซี อีกแล้วค่ะคนนี้สวยมากชุดที่พี่ๆเขาใส่กันนะคะเป็นชุดกะเหรี่ยงค่ะนานๆจะใส่ทีนะคะสวยมากเลยค่ะเนื้อผ้านะคะกว่าจะทอได้แต่ละผืนคือใช้เวลานานมากค่ะและชุดสีแดงนี้นะคะก็จะเป็นชาวมอญค่ะในอำเภอสวนผึ้งของเรานะคะมีหลายชาติพันธุ์เลยค่ะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอันนี้ก็จะเป็นน้องเลคนสวยนะคะเดินไปทางไหนก็เจอแต่พี่ๆน้องๆ
มาก ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี น่ารักกันทุกคนเลยค่ะงานก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบสองกันเลยนะคะมีร้านค้าเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็เจอน้องๆนะคะน่ารักกันอีกแล้วค่ะที่อำเภอสวนผึ้งของเรานะคะไม่ได้จัดงานแบบนี้มาหลายปีแล้วค่ะปีนี้ก็ยิ่งใหญ่กันเลยนะคะคลึกครื้นเลยค่ะมีซุ้มให้ถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็มีน้องๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปอีกแล้วน่ารักกันจริงๆเด็กสมัยนี้โตไวแล้วก็สวยกันทุกคนเลยค่ะน้องมดถ่ายเก็บไว้ทุกคนเลยนะคะกลัวตกหล่นค่ะแต่ถ้าตกหล่นใครนะคะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นท่านคุณครูนะคะบอกว่าติดตามน้องมดมานานแล้วค่ะตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วค่ะน้องมดก็ยังถ่ายรูปไม่หยุดเลยตั้งแต่มาจนถึงตอนนี้สีรักแล้วก็เหนียวแน่นจริงๆค่ะน้องมดเองก็ดีใจมากๆเลยนะคะขณะน้องมดเองก็อยู่ในอำเภอสวนผึ้งนะคะไม่มีเวลาเลยค่ะเพิ่งจะได้มาเจอกับน้องๆก็วันนี้เลยค่ะพี่ๆบางท่านที่น้องมดเจอนะคะก็รู้จักกันอย่างดีเลยค่ะเคยออกกำลังกายด้วยกันหรือว่าทำงานร่วมกันค่ะและนี่ก็จะเป็นซุ้มที่พี่ๆในอำเภอสวนผึ้งนะคะจัดไว้ค่ะสวยมากมาเดินมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันได้เลยนะคะหรือว่าจะมาหาของกินก็ได้ค่ะของขายเยอะเลยค่ะเจอน้องๆ
ค่ะ ค่ะ เอฟ ค่ะ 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 มาก ค่ะ
เอฟ ซี คนสวยอีกแล้วน่ารักไม่ไห แต่ละคนนะคะบอกว่าดูคลิปน้องมดเป็นประจำเลยค่ะเอฟ
ค่ะ
ซี มีหลายรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวน้อยยันผู้ใหญ่เลยค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่จำกันได้แล้วก็
ค่ะ
support น้องมดมาโดยตลอด น้องมดเองก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะคะ นานๆออกทีนะคะเจอน้องๆ เอฟ ซี เยอะแบบนี้ตื้นตันใจมากค่ะ และตอนนี้น้องมดก็มากันที่โซนอาหารกันบ้างแล้วค่ะใครยังไม่ได้มาเดินนะคะ
ค่ะ
มาชิมมาช็อปกันได้เลยค่ะ ของกินเยอะมาก และน้องมดก็ดิ่งตรงมาที่ร้านหอยนางรมร้านนี้เลยค่ะ อร่อยมาก และเจ้าของร้านก็บอกเป็น
มาก
เอฟ ซี น้องมดด้วยค่ะ มีพี่ๆน้องๆนะคะ มาขอถ่ายรูปไม่หยุดเลยค่ะ น่ารักกันจริงๆไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วนะคะ
จริง
บอกได้แค่คำเดียวค่ะว่ารักทุกคนเลยค่ะ ซึ่งน้องมดตัดคลิปนี้นะคะ มีความยาวมากค่ะ พยายามไม่อยากให้ตกหล่นใครเลยนะคะ ก็ เอฟ ซี ของน้องมดน่ารักจริงๆ น้องมดก็ตั้งใจทำให้เลยนะคะ น่าจะเป็นคลิปยาวที่สุดเท่าที่น้องมดเคยถ่ายมาเลยค่ะ พี่ๆเจ้าของร้านแต่ละร้านนะคะ ก็บอกรู้จักน้องมดกันหมดเลยค่ะ น้องมดเองนะคะ ก็เดินซื้อของเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องมีผู้ช่วยมาช่วยถือไปบ้างแล้วนะคะ เอฟ ซี น้องมดน่ารักทุกคนเลยค่ะ ที่งานนะคะของขายเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกคนสามารถมาอุดหนุนแต่ละร้านได้เลยนะคะ และวันนี้น้องมดก็ได้ของกินมาเยอะเลยค่ะ งานมีถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวน้องมดจะแวะมาอีก ใครที่อยากมาเที่ยวสวนผึ้งนะคะ
ค่ะ
มาได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีงานประเพณีกินข้าวห่อด้วยค่ะ ของชาวกะเหรี่ยงนะคะ
ค่ะ
หรือตกเย็นมาก็แวะมาเดินเที่ยวที่งานกันได้เลยค่ะ